และบางที ป้าคงไม่มีวันยกโทษให้ในสิ่งที่ผมทำ
ฉันยกโทษให้ ฉันจะไม่พอใจลูกเขยแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ ฉันจะเกลียดคนที่รักษาคำพูดได้ยังไง เขาสามารถทำอะไรกับลูกสาวของฉันก็ได้ แต่เขาก็ไม่ทำ เรารักลูกเขยแบบนี้รักมากจริงๆเรารักเธอมาก
เชอิล ครั้งนี้คุณพูดถูก เราจะหาลูกเขยที่ดีไปกว่ากาบีไม่ได้อีกแล้ว